เปลี่ยนแค่ฝันให้เป็นเรื่องจริง ปลดล็อกพลังในตัวคุณ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่จุดประกายความคิด วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนครับ พลังที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นแค่ความฝันให้กลายเป็นเรื่องจริงได้ หลายคนสงสัยว่าทำไมบางคนดูเหมือนทำอะไรก็สำเร็จไปหมด พวกเขาไม่ได้มีเวทมนต์หรอกครับ แต่พวกเขารู้จักวิธีปลดล็อกพลังในตัวเองต่างหาก ผมจะพาคุณไปค้นหาพลังนั้น และวิธีนำมาใช้เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการครับ ความฝันที่ถูกกักขัง อะไรฉุดรั้งเราไว้ เราทุกคนมีความฝันครับ ไม่ว่าจะเป็นความฝันเล็กๆ หรือความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่บ่อยครั้งที่ความฝันเหล่านั้น กลับถูกกักขังไว้ในใจ ไม่เคยได้ออกมาโลดแล่นในโลกแห่งความเป็นจริง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมพบว่ามีหลายสิ่งที่คอยฉุดรั้งพลัง และขัดขวางความฝันของเราครับ ความกลัว กลัวความล้มเหลว กลัวคำวิจารณ์ กลัวความไม่แน่นอน ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราไม่กล้าก้าวออกจากจุดที่เราคุ้นเคยครับ ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ลึกๆแล้ว เราอาจคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่คู่ควร หรือไม่มีความสามารถที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้ การเปรียบเทียบ เรามักมองไปที่คนอื่นที่ดูเหมือนจะสำเร็จไปแล้ว แล้วรู้สึกท้อแท้ คิดว่าตัวเองไม่มีทางตามทัน หรือดีเท่าเขา การผัดวันประกันพรุ่ง แม้จะมีความฝัน แต่เรามักหาข้ออ้างที่จะเลื่อนการลงมือทำออกไปเรื่อยๆ จนโอกาสเหล่านั้นหายไปครับ ความคิดติดลบ การมองเห็นแต่ปัญหา อุปสรรค หรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทำให้เรามองไม่เห็นทางออก และพลังงานด้านบวกก็หดหายไปครับ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกรงที่มองไม่เห็นครับ มันขังศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของเราไว้ข้างใน ทำให้ความฝันของเราเป็นได้แค่ความฝันตลอดไปครับ ปลดล็อกพลังสามดอก เปลี่ยนฝันเป็นเรื่องจริง เพื่อจะเปลี่ยนความฝันให้เป็นเรื่องจริง คุณต้องรู้จักปลดล็อกพลังสามดอกนี้ครับ พลังเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่คนประสบความสำเร็จทุกคนมี และคุณเองก็มีมันอยู่ในตัวครับ หนึ่ง พลังการตั้งใจจริง หรือตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน รู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ ความฝันที่เลือนลางมักไม่เป็นจริง ลองเขียนออกมาให้ชัดเจนที่สุดว่าคุณอยากได้อะไร อยากเป็นแบบไหน อยากมีชีวิตยังไง กำหนดเป้าหมายให้ใหญ่แต่เป็นไปได้ อย่าตั้งเป้าหมายเล็กเกินจนไม่ท้าทาย แต่ก็อย่าใหญ่จนคุณไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง เห็นภาพความสำเร็จชัดเจน หลับตาลงแล้วจินตนาการว่าถ้าความฝันเป็นจริง ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลัง สอง พลังของการลงมือทำอย่างมีสติ หรือลงมือทำอย่างชาญฉลาด เริ่มจากก้าวเล็กๆ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ลองเริ่มทำอะไรที่ง่ายที่สุดที่เกี่ยวข้องกับความฝันของคุณในวันนี้ เรียนรู้และปรับตัว ทุกความผิดพลาดคือบทเรียนอันล้ำค่า อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก และพร้อมจะปรับเปลี่ยนแผนการเมื่อจำเป็นครับ สร้างวินัยให้ตัวเอง ทำตามแผนที่วางไว้อย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่รู้สึกท้อ วินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างความฝันและความจริงครับ ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียว การมีที่ปรึกษาหรือการทำงานร่วมกับคนที่เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณไปได้เร็วขึ้นครับ สาม พลังของความคิดด้านบวก หรือสร้างทัศนคติที่ส่งเสริม เปลี่ยนคำพูดในใจ เลิกบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเป็นฉันจะลองดู หรือฉันทำได้ คำพูดที่คุณใช้กับตัวเองมีพลังมหาศาลครับ ขอบคุณทุกสิ่ง ฝึกมองหาเรื่องดีๆในทุกวัน ไม่ว่าจะเล็กขนาดไหน การขอบคุณจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณครับ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณมีพลังและความสามารถซ่อนอยู่ในตัวมากกว่าที่คุณคิดครับ จงเชื่อมั่นในสิ่งนั้น ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานดีๆ คบคนที่คิดบวก คนที่สนับสนุนความฝันของคุณ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่บั่นทอนกำลังใจครับ สร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ เมื่อคุณปลดล็อกพลังทั้งสามดอกนี้ได้แล้ว คุณจะพบว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการไล่ตามความฝันครับ แต่มันคือการสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการขึ้นมาด้วยตัวคุณเองครับ คุณจะควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น คุณจะเป็นผู้กำหนดทิศทาง ไม่ใช่ปล่อยให้โชคชะตาหรือสถานการณ์ภายนอกกำหนดครับ คุณจะมีความสุขในทุกวัน เมื่อคุณรู้ว่ากำลังก้าวไปสู่เป้าหมายที่สำคัญ ความสุขจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางนะครับ แต่อยู่ที่ทุกย่างก้าวที่คุณเดิน คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น การที่คุณสามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นเรื่องจริงได้ จะเป็นตัวอย่างที่ดี และสร้างกำลังใจให้กับคนรอบข้างครับ จำไว้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในตัวคุณนี่แหละครับ สรุปและก้าวแรกของคุณ ทุกคนครับ การเปลี่ยนแค่ฝัน ให้เป็นเรื่องจริง เริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละครับ โดยการปลดล็อกพลังแห่งการตั้งใจจริง พลังแห่งการลงมือทำอย่างมีสติ และพลังแห่งความคิดด้านบวก วันนี้คุณได้รู้ถึงเคล็ดลับเหล่านี้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดหลังจากนี้คือการลงมือทำครับ กล้าที่จะฝันให้ใหญ่ขึ้น ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและเรียนรู้จากทุกสิ่ง เชื่อมั่นในพลังในตัวคุณเอง จงใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการครับ ก่อนจากกันวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่จุดประกายความคิดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการ จุดประกายความคิด และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆนะครับ นอกจากนี้กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายความคิดให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังอยากเปลี่ยนความฝันให้เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการจุดประกายความคิดในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ